แห่ชื่นชมแอฟทักษอรกลับมาทำงานวันแรกหลังเสร็จพิธีคุณพ่อก่อนขอสิ่งนี้ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของแอฟทักษอรซึ่งบรรยากาศวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่วัดท่าทองบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งภายในงานนั้นได้มีญาติผู้ใหญ่มาร่วมแสดงความเสียใจอย่างเนืองแน่น และเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมแอฟทักษอรน้องปีใหม่นั้นก็สวมชุดขาวพร้อมด้วยครอบครัวพักสุขเจริญ ได้เดินทางไปยังฐานทัพเรือสัตหีบเพื่อประกอบพิธีลอยอังคาร และอัฐของคุณพ่อโดยน้องปีใหม่นั้นได้ลอยอังคารโบกมือลาคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดนางเอกสาวแอฟทักษอรกลับมาประจำการทำงานวันแรกหลังเสร็จสิ้นพิธีคุณพ่อ โดยวันนี้ ไอ จี หนึ่งนั้นก็ได้เผยวินาทีแอฟทักษอรทำงานวันแรก โดยระบุข้อความว่าแม่แอฟหัวใจแข็งแกร่งสมเป็นสาวสตรองแฮชแท็กแชร์ข่าวสาวสตรองท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์มากมาย เช่น แม่แอฟเก่งมาก รักและเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ และคือแม่พร้อมทำงานได้เลยกับหัวใจที่แข็งแกร่งของแม่แอฟนะคะ รักและเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ซึ่งตุ้ยตุ๋ยชื่นชมแอฟว่าเป็นสาวที่เข้มแข็งสุดๆ และจับมือให้กำลังใจกันด้วย ซึ่งแม่แอฟเองก็ได้เผยว่าอย่าสบตาเพราะเดี๋ยวจะร้องไห้